มาดูดซ่วมยามนี้ดิอัน อันร้านนี้ดูดซ่วมดีดีเนาะ กระสร้างบ่แม่นร้านเฮา รถเก๋ง กาแฟกาแฟสูเนี่ยมานอนอยู่นี่ดีดียับออกโอ้ยยามนี่เนาะสูเนาะ ไปไปไป กาแฟ กาแฟลูกออก นั่งเลยเลยค่ะ แต่ว่าแต่ว่าเหมือนยาม
ตำมั่ว
แต่ว่า
ค่ะ
กลับบ้านติ บาสิบาบาสิบากินอยู่นี่อันให้เพิ่นดูดซ่วมแล้วก่อน <laughs> กลับบ้านนะคะเนาะแล้วมีอะไรอีกบ้างมีแต่ตำมั่วนะคะ อ่า <laughs> เริ่มบริหารงานแล้วจ้ะ ดูดซ่วมแล้วบริหารงานแล้วนะจ๊ะ <laughs> แม่จานเอาเกาเหลา เกาเหลากลับบ้าน ต้นหนึ่งเกาเหลากลับบ้าน อ่าโต๊ะ โต๊ะนั้นมีอยู่ โต๊ะนี้เพิ่นว่าท่านนี่เค้กแต่ว่าต่ำให้กลับบ้านก่อนใส่ถุงกลับบ้านแม่ไม้ จะฝากกินเด้อค่ะเด้อ ให้มันผ่านนั่นสงครามโลกไปก่อนจ้า มันกำลัง <laughs> สงครามโลกกำลังเกิดจ้าจ้า
ส้มตำเอาเผ็ดๆจัด
แท้ปะแท้นะคะ อ่า ได้สีนั้นเลยนะคะ เอา ป้าป๋าคือไปยังจอมเถอะ คือยังพี่ซ้ายฉันละนี่เนาะนี่เมีย คือพี่ซ้ายฉันละล่ะ ไม่ยังไหมคือไปยังจอมคักเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่จ๋อ
ดิ เอาพี่พี่ซ้ายพี่ซ้ายเมียพี่พี่จอมดิตอนเดียวกันเลย
อันนี้มันอยู่กาฬสินธุ์
ดิเอามาสร้างคือกันแต่บัดที่นี่ เนาะเอาคือกันคือนี่ เออ
มีน้ำไปด้วย
โคราชมันมักนอนมื้อนี้ ขย้ำขย้ำแขกเบิดมันก็มันก็บ่อยู่ในเกมมันก็ไปหม่องอื่น เอาหยิบบ่ถูกอย่างเอาจังหยิบบ่ถูก แม่ไม้ ก็เราอีกหนึ่ง